กับสวัสดีท่านผู้ชมตัวดัก ทุกท่านกันเลยนะคะผมช่องแมนยูฮักจุดห้าแอลนะฮะวันนี้ ให้ทุกคนมา เล่น เกม Free Fire นะคะผม วันนี้เนาะ พาน้องคนมาเล่น โหมดฟรีสไตล์นะฮะ อืม ให้ทุกคนไป ไป เขาเรียกว่าอ่า อันนี้ของเช้ามา ไปอ่าต่อสู้กันฮะ ขั้นตอนแรก ใส่กระเป๋า ปึ๊บ ถังน้ำมัน ขอแต่งถังแล้วก็ กระบอก พอนะฮะแล้วก็ มามาอีก ปืนนะฮะ ไอจะอันนี้ใหม่เนาะ หยิบไปแล้วก็ ลูกตองหยิบไปแล้วก็หยิบไปนะแล้วก็ ปืนกระบอกอาวุธตั้นขอใช้เป็น ปืนกล่อง กล่อง หยิบไปนะฮะ ตัวปอก็โอเคยังไม่เต็งต่อไป อืม เอาแว่น ก็ อันนี้ไป ปึ๊บ ก็นี่โอ้ย ปืนอันนี้ปืนไฟฟ้านะ ปืนฟื้นพลัง เอานี่ดีกว่านะเหมาะดีนะ พอแล้วนะฮะน้องๆแล้วก็ นี่เราก็คือปืนลูกชองนะ ไปกันเลยนะ อย่างแรกนะของจางให้มันเนียนที่สุด ที่จะทำได้นะฮะน้องๆ เจอคู่อริแล้วก่อน ถ้าเขายิงก่อนผม ไม่ใส่ก็ดูไม่เท่นะครับน้องๆ หือคน โดนยิงไปเลยอ่ะ เกิดทันทีก่อน โอเคคนไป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  วิ่งก่อนทุกคน เออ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  ระยะระยะใกล้ว่ะ ผมขอตั้งสติแป๊บนึงทุกคน โอเคใส่ลูกตองนะนี่ ก็ อะไรวะ เกิดทันทีกูไม่ไหว ขอออกไปเอา ขอออกไปเอาปืนแป๊บนึงนะทุกคน ผมไม่ไหวจ้ะ เอาเอาคุณกระบอกออกไปก่อนนะ เอาปืนมา เอ เค แล้วก็ ปืนนี้ อันนี้ก็คือต้อง ยัง ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าเกิด ตายลอกหน้านี่ผมขอเปลี่ยนแล้วนะ ตรงนี้แหละให้กูเกิดอ่ะ เดี๋ยวเรา ต้องไป เอ็กเย็ดแค่ อ่า นะเราก็ มีกกกังบังอยู่นะฮะ ชักปืนไว้รอเลยนะ พร้อมจะบวกนะคะน้องๆ ถามว่าทำไมเสียงผมอยากทุกคน ผมเล็งอยู่ เราบุกทุกคน เราบุกแล้วไปไปไป ผมไปเอาควันกัน เออรู้แล้วกัน โอ้ย ไม่น่าใช้ควันเลยทุกคน อย่างเงี้ยโคตรไม่น่าเลย เดี๋ยวขออย่าไปจบตอน ขับรถกันเลยทีเดียวนะทุกคน ที่ถึงสมัยตอน ที่เล่นกับน้องฟอยนะ ด้วยกระติงเกมนะทุกคน อ่ะนี่ เขา ขอแยกไปขับรถแป๊บนึงนะนี่ ขับตะเก็ตเลยนะ เออผมขอขับรถ ตะเออผมขอขับ ตะเก็ตเนี่ยหนึ่งรอบนะทุกคน แล้วก็มา เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน เขาเรียกอะไรเออไม่ใช่ตะเก็ตทุกคน ขับรถ แป๊บหนึ่งแล้วก็มา มาเขาเรียกว่ามา คนนี้แหละคนที่ผม ไล่น้องฟอยตอน เล่นด้วยกันทุกคน ที่เห็นมันอยู่นะฮะโอ้โห วัตปอร์ตไม่วันนี้ผมไม่เจอนะ วันนี้ หนึ่งแล้วก็ เออจบที่ อย่างก็เข้าไงก็ เอตะวันตะวันอะ ชิงช้าตะวัน เออนะ ย้อนกลับแป๊บนึงแล้วก็ไปเอา รถมอเตอร์ไซค์นะมา มาเขาเรียกว่า มา โอ้ยอยู่ตั้งครั้งเลย เพราะว่าตอนนี้ เจอบันไดแล้วแต่ว่า พยายาม นะผมขอเดินเอาดีกว่าว่า จะได้ไวนะ ไปชิงช้าแป๊บนึงครับผม ผมไม่ได้กดนะคน มีคนกดมาว่าจิตได้ไหม ผมอยากขึ้นนะ อืมถ้าคุณกินช้าแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะ รอกันคนนั้น ฝาก <coughs> ฝากทุกคนนะคะผม ที่กำลัง เข้ามาดูคลิปนะคะ หรือว่าคลิปใหม่ของเรานะครับ ฝากคนนะคะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง แมนยูหากินหาแอล กันด้วยนะคะผมใช่ไหมคะชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจันทร์ถึงตกเวลาสี่โมงถึง สามทุ่ม ด้วยกันนะคะผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีสวัสดีวาเก้